แล้วเราเริ่มมาเป็นนักแสดงได้ยังไง
จริงๆผมเข้าด้วยความไม่ตั้งใจ เขาเรียกไป cast ตั้งแต่เด็กๆอ่ะจะเป็นที่คาดหวังของแม่มาก พ่อแม่ทุกคนอ่ะอยากจะเลี้ยงลูกในแบบที่เขาวางเอาไว้ แต่เราแค่อยากมีเส้นชีวิตของเราที่เราเลือกเองในทุกๆอย่าง อันนี้คือหนึ่งเหตุผลไว้ที่แบบทำให้ผมแบบไม่อยากเข้าวงการตั้งแต่เด็ก รอบนั้นอ่ะคือรอบที่หนักที่สุดคือเหมือนเขาโมโหผมมาก เขาเอาไม้แขวนเสื้อตีผม แล้วด้วยความเป็นไม้แขวนเสื้อพลาสติก ไม้แขวนเสื้อมันหัก เขาเอาไม้แขวนเสื้อที่หักอ่ะแทงเข้ามา ชีวิตนี้ไม่มีใครช่วยมึงได้เลย นอกจากตัวมึงเอง
นอกจากตัวมึงเอง
ไม่ใช่ว่าบังคับในแบบที่เขาไม่ชอบ และต้องให้เขาเป็นให้ได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ว่ามาดิ with Lily and Marie
มึงกูอยากรู้อันนี้คือแบบความอยากรู้ส่วนตัว ตอนที่เข้ามาวงการเนี่ย มึงสมัครใจที่จะมาเอง หรือว่าพ่อแม่บังคับ
สมัครใจกูทำทุกอย่างเพื่อตังค์
<laughs>
ไม่แต่ว่าทุกวันนี้คือมันจะมีแบบเหมือนกระแสหรือแบบความแบบต้องการของหลาย ๆ ครอบครัวที่ต้องการให้ลูกเป็นดารา
เออเออใช่ใช่ใช่
อยากให้ลูกดังอยากให้ลูกเป็นดารา อยากให้ลูกแบบดังในโซเชียลหรืออะไรก็ตามอะไรเงี้ย
อยู่ในโซเชียลเออเรียกว่ามันเป็นเพราะว่ามันมันได้เงินเร็วด้วยปะอาจจะใช่พ่อแม่ก็เลยแบบบังคับ
ก็ใช่เออ แล้วมันก็เป็นอะไรที่น่าจะแบบภูมิใจได้ สามารถเอาไปอวดเพื่อน ๆ ได้ว่าเออ ลูกเราอะเป็นดาราอย่างงู้นอย่างงี้
แต่บางคนที่เหมือนแบบพ่อแม่บังคับอย่างเงี้ยลูกก็จะคือเหมือนแบบทำตามไงแต่มันก็จะมีพวกที่ว่าไม่ทำตาม พ่อแม่บอกให้ทำนี่เข้าวงการก็จริงแต่จะทำ opposite ทุกอย่างเลย มันก็มีเหมือนกันซึ่งแขกรับเชิญของเราวันนี้ก็คือคนที่กูหมายถึงนั่นเลยจ้ะ
อืม แขกรับเชิญของเรานะคะ คือปังปอน เราจะเปิดด้วยคำถามตอบไวก่อน
อืม
ถามปุ๊บตอบเลย เคยมีแฟนมาแล้วกี่คน
โอ้โห ช็อก เดี๋ยวแป๊บนึงห้าอ่ะห้า
โกหก
ไม่ได้โกหกไอ้เหี้ยก็ตอบแบบไวๆ
อ่ะ
จีบผู้หญิงก่อนหรือว่ารอให้ผู้หญิงมาจีบ
จีบก่อนนะครับ
เจ้าชู้หรือรักเดียวห้ามโกหก
จะจะรักเดียวจะจะรักเดียว
จะจะ
จะรักเดียว
ลังเลลังเลลังเล
เหี้ย
ลังเล
ลังเลอะไรก็ได้มั้งอยู่ในโพส
ดี เอ็ม ล่าสุดที่เป็นผู้หญิงคือใคร
แฟนครับ
ตอบดีเลยแดก
เอาเช็คได้
เอาเร็ว มึงจะเอาเปรียบแขกรับเชิญไม่ได้นะลี่ สาวไทยคม ขาวน่ารักหรือว่าสายฝอ
สายฝอครับ อันนี้ไม่ได้ตอบเอาใจแฟนนะ แต่หมายถึงว่าเราชอบฝรั่ง
จริงๆคือ เขาเขาก็ฝรั่งออกนะอ่ะ
น่าจะคนละต้นหรือเปล่า
ลี่ เข้าบ้านใจกล้าหรือว่ากลัวแฟน
เพราะบ้านใจกล้าครับ ให้ชีวิตมันมีสีสันไง
ทะเลาะเรื่องอะไรกับแฟนบ่อยสุด
ไม่เข้าใจกัน จะเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ถ้าเราไม่เข้าใจกันเราก็จะทะเลาะกันและเถียงกัน
เมาเละเทะครั้งล่าสุดเมื่อไหร่
สามวันก่อน
เอาวันนี้อีกไหม
ขับรถเร็วสุดเหยียบเท่าไหร่
สองร้อยสี่สิบ ขับเพื่อลองความเร็วว่ามันได้แค่ไหน
เอออยากรู้ว่ารถคันนี้แม่งเหยียบได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เรื่องที่ผิดหวังที่สุดในชีวิต
โอ้อันนี้อาจจะต้องกินเพราะว่า
อ๋อ
มันคิดเยอะว่ะ
เยอะใช่ไหมมาหลายเรื่องให้เดี๋ยวเราจะกลับมาเรื่องนี้ใหม่
เออมันหลายเรื่องว่ะ
มือสั่นมือสั่นมือสั่นนักแสดงหรือนักแข่งรถ
นักแข่งรถนะ
จริงเหรอ
อ๋อเหรอ
เราชอบไง มันเป็นแบบ
ฟอร์มูล่าวันปะ
passion เรา ก็อยากไปแต่มันเป็นอะไรที่มันไปไม่ถึงอยู่แล้วเว้ย
ถ้าแฟนอยากแข่งรถจะให้แฟนแข่งรถไหม
ใช่ครับ
ก็ไม่ได้เป็นห่วงความปลอดภัยอะไรใดๆเลย
ไม่ก็เรารู้อยู่แล้ว มันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น
รู้ว่ามันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น
สุดท้ายอยู่ที่ใจเขา ถ้าใจเขากล้าก็ก็ลุยเลย
คิดว่าจะแต่งงานตอนอายุเท่าไหร่
สามสิบ อันนี้แค่คิดนะ ก็ประมาณนั้นแหละที่แบบ
อืมอ๋อแสดงว่าเรา
เออ
ควรจะได้แล้ว
ก็แบบโอเคกับคนนี้อย่างนี้
ก็โอเคโห
คบกันมานานแล้วกี่ปีละ
ปีนี้เข้าปีที่เก้าแล้ว
คบตั้งแต่อายุเท่าไหร่วะเนี่ย
ผมตั้งแต่มหกอ่ะ
รักเดียวใจเดียว
คบนานขนาดนี้แล้วเคยนอกใจปะ
โอ้โห
เออกูก็จะถามอยู่
ก็มันก็มีบ้าง
แฟนรับรู้ไหมแฟนรู้ไหม
ก็ก็รู้ครับรู้คือจับได้เออมันผ่านช่วงเวลาอะไรหลายๆอย่าง
แต่มันก็เคยมีเหตุการณ์ก็เคยจับได้รักน้อย
เอามาด้วยกันเออเข้าใจ
มาด้วยกันอ่ะจนแบบเหมือนเราต่างคนต่างรู้ว่ามันไม่ทิ้งกันอ่ะ
ไล่หลักๆก็อยากรู้วีรกรรมตอนเด็กพอได้ข่าวมาว่าเราเป็นเด็กเกเรมาก
เออ
มันคือความเป็นตัวเราเว้ยก็พ่อแม่ทุกคนอ่ะอยากจะเลี้ยงลูกในแบบที่เขาวางเอาไว้แต่ปรากฏว่าเราไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิดเลยทั้งพฤติกรรมทั้งการเรียนทั้งอะไรหลายๆอย่างคือเราไม่ใช่แล้วเราดันเป็นเหมือนคล้ายๆกับพ่อซึ่งพ่อผมเนี่ยก็ค่อนข้างแบบเกเรแล้วแบบไม่เอาไหนเลยอะไรเงี้ยซึ่งเราทรงแววมาเลยตั้งแต่เด็กทุกครั้งที่พ่อตีหรือพ่อดุอ่ะพ่อเคยพูดตอนผมโตเคยพูดว่าจริงๆที่พ่อเขาดุผมที่พ่อเขาด่าเพราะเขาไม่อยากให้ผมเป็นเหมือนเขาเขาก็เลยแบบพยายามจะห้ามพยายามอะไรแต่มันด้วยความเป็นเราแล้วเราเป็นเด็กผู้ชายอ่ะเราก็ต้องการชีวิตของเราเองยอมรับว่าตอนเด็กก็คือเหี้ยแต่ก็ยังขอแบมือขอเงินพ่อ
อืม อืม
อ่ะเข้าใจ
แม่อยู่แต่เราแค่อยากมีเส้นชีวิตของเราที่เราเลือกเองในทุกๆอย่าง
แล้วตอนเด็กๆมันเคยมีวีรกรรมอะไรที่เรารู้สึกว่าแบบเราทำรุนแรงสุดพ่อเราอาจจะด่าหรือแบบตีเราแบบรุนแรงสุดมันมีเหตุการณ์จำไหม
จริงๆที่โดนพ่อตีหนักที่สุดอะจำไม่ได้แล้วว่าเรื่องอะไรแต่ว่าคือจะมีเรื่องอยู่ตลอดปสองไปไล่หอมแก้มผู้หญิง
ปสอง
ปสามผมไปเปิดกระโปรงผู้หญิงผมจะโดนตีอยู่ตลอดมีเรื่องมีอะไรคือจะโดนตีแล้วเหมือนเด็กแบบเฮี้ยนี่มึงเป็นเฮี้ยอะไรตีแล้วมึงไม่ฟังอ่ะตีแล้วแบบมึงไม่จำอ่ะน่าจะช่วงประมาณปหกแล้วอันนั้นอ่ะจำเรื่องไม่ได้ว่าเรื่องอะไรรอบนั้นอ่ะคือรอบที่หนักที่สุดคือเหมือนเขาโมโหผมมากเขาเอาไม้แขวนเสื้อตีผมซึ่งแม่งปกติอยู่แล้วแหละที่โดนไม้แขวนเสื้อตีแล้วด้วยความเป็นไม้แขวนเสื้อพลาสติกไม้แขวนเสื้อมันหักเขาเอาไม้แขวนเสื้อที่หักแทงเข้ามาแล้วมันถากเหมือนถากตาออกไปอะไรเงี้ยแต่ด้วยความโชคดีคือมันเป็นจังหวะที่ผมกระพริบตาพอดีเหมือนเราหลับตาหลบอะไรเงี้ยก็เลยถาก
โอ้ยเสียใจไหมตอนนั้นนะ
ไม่เสียใจอ่ะเรารู้เราผิดเว้ยจะบอกว่าไงวะเรา
โอ้โหแต่ว่าก็สิก็อันตรายเหมือนกันนะ
ก็อันตรายแต่ว่าเราเราไม่ได้รู้สึกโกรธเขาอ่ะแล้วเรารู้ว่าเขาโมโหแล้วเราเหี้ยเราไม่มีสิทธิ์ที่จะโกรธเขาอยู่แล้วแต่โอเคเขาผิดตรงที่เขารุนแรงกับเราเกินไปอะไรเงี้ยหลังจากนั้นเขาก็เลยคุยกับผมว่าเขาจะไม่ตีลูกอีกแล้วจะไม่ตีลูกคนไหนอีกเลยซึ่งตอนนั้นนะก็ก็เริ่มมีน้องคนที่สองมาแล้ว
ถ้าแบบ พลาดขึ้นมา อ๋อน้องก็เลยโชคดีไป
คนที่สามยังไม่เออน้องอีกสองคนไม่เคยโดนตีเลยไม่เคยโดนตีแม้แต่นิดเดียวเลยเว้ยโอ้โหกูคนเดียวอะดิ
เราโดนมาให้แล้วเรา
แล้วเรารู้สึกเก็บกดบ้างไหมเวลาเราโดนตีบ่อยๆโดนอะไรอย่างเงี้ย
เด็กๆก็เก็บกดนะเว้ยเด็กๆเคยแบบโกรธมากขนาดแบบเอารูปพ่อมาแล้วเอาคัตเตอร์มานั่งกรีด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 แบบ
อุ้ยจริงเหรอ
ไม่เราโกรธมากตรงที่เราเจ็บเว้ยอย่างที่ผมบอกมันคือชีวิตผมอะเราควรจะมีสิทธิ์ที่จะเลือกในการทำอะไรแล้วให้มันเป็นบทเรียนของตัวเราเองไปอะไรเงี้ย
อืม อืมใช่ใช่
อยากจะรู้ว่าเข้ามาในวงการอะ
อืม
พ่อแม่บังคับหรือเปล่าหรือว่าเราสมัครใจเข้ามาเอง
จริงๆตอนเข้าวงการเนี่ยเข้าด้วยก็เหมือนตัวเองแหละ แต่ว่าก่อนหน้านี้ตั้งแต่เด็กๆอ่ะจะเป็นที่คาดหวังของแม่มาก
เพราะอะไรอ่ะ
อยากให้เข้าวงการอยากให้เป็นดาราเพราะว่าช่วงที่แม่วัยรุ่นนะแม่มีโอกาสก็จะได้เข้าวงการเหมือนกันนี่แหละก็มีถ่ายโฆษณาถ่ายอะไรอะไรอย่างเงี้ยซึ่งณวันนั้นถ้าเขาเลือกไปต่อเขาคงจะได้ไปต่อเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เหมือนเขาตัดสินใจเลือกที่จะมาทำงานประจำมันคงเป็นช่วงที่เหมือนจะมีผมแล้วหรืออะไรแล้วด้วยนี่แหละ
อืมอืม
เขาเลยตัดสินใจไปทำงานประจำแล้วก็แต่งงานกับพ่ออะไรอย่างเงี้ย
ก็คือแม่เขาก็คาดหวังว่าเออเราจะแบบไปสานฝันต่อ
อืมใช่มันก็เหมือนกับแบบเราสานฝันให้เขาได้อะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ต้องการให้เป็นตัวเขาหรอกแต่แค่เราไปเป็นตัวแทนให้เขาได้ผมว่าเขาก็ยิ้มแล้วเขาก็มีความสุขแล้ว
เนาะ อืม อืมแล้วเขาเริ่มผลักดันให้เราเริ่มแบบเข้าวงการตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ปหนึ่งปสองเขาก็เริ่มแล้วนะคือจริงๆตั้งแต่เด็กเขาพยายามจะให้ผมมาไปถ่ายแบบถ่ายหนังสือถ่ายอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนั้นก็จะมีไปถ่ายเขาก็จะเริ่มให้ผมถ่ายซึ่งให้ผมถ่ายอ่ะผมถ่ายได้เพราะมันไม่ต้องแบบมานั่งแสดง
อืม
อ่าอ่า
อะไรให้แบบ
อ่าอ่า
อ่าอ่าจำบทหรืออะไรอย่างเงี้ยเออ
คนอื่นเขาดูเออ ซึ่งเราเรายินดีทำแบบเนี้ยแต่พอถึงเวลาที่ทุกครั้งที่ไป
อ่า
cast โฆษณาเหมือนเราก็ไม่กล้าปฏิเสธเขาด้วยเพราะเรารู้ว่าพอเราปฏิเสธเขาเราก็จะโดนด่าแล้วกูบอกว่าทำตอนนี้กูยังไม่โดน
อืม
<laughs> เดี๋ยวไปข้างหน้าค่อยว่ากันพอถึงเวลาไป cast ปุ๊บทุกครั้งที่ไปผมก็จะบอกว่าผมไม่ทำความรู้สึกเราตอนนั้นคือเราอายมากเว้ย
เป็นเด็กขี้อายป่ะเออ
เออใช่แล้วทุกคนมานั่งดูเลยคือเรา self มากเราแบบเราอายมากๆเราก็ไม่ยอมทำ
เวลาเออ เออ
อืม
มีครั้งหนึ่งโฆษณา เค เอฟ ซี อันนี้ตกลงกับแม่เลยไป cast โฆษณา เค เอฟ ซี นะอะไรอย่างเงี้ยผมบอกก็ได้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยไปก็ได้เราก็ตั้งใจว่างานนี้กูทำก็ได้แล้วเหมือนกับว่าพอไปถึงปุ๊บบทเขาคือเหมือนให้กินไก่แล้วทำหน้าแบบอร่อยมากกูทำไม่ได้หรอกให้กูมันทำหน้าอร่อยใส่ใครดูกูทำไม่ได้แน่ๆตอนนั้นยังเด็กอยู่นะก็เลยหันไปบอกแม่บอกว่าแบบไม่อยากทำแล้วทำไม่ได้แม่ดึงออกมาถ้ามึงจะไม่ทำแล้วมึงบอกให้กูพามาทำไมอะไรอย่างเงี้ยทุกครั้งเวลามาเราก็จะแบบไม่ยอมทำอ่ะ
อร่อยมาก แล้วสุดท้ายเราทำปะ
ไม่ทำ
หรอ
ก็เราทำไม่ได้อ่ะอันนี้คือหนึ่งเหตุผลไว้ที่แบบทำให้ผมแบบไม่อยากเข้าวงการตั้งแต่เด็ก
แล้วเราเริ่มมาเป็นนักแสดงได้ยังไง
ช่วงจบม หก ทางแกรมมี่ได้เรียกผมเข้ามาเก็บโปรไฟล์อะไรเงี้ยและหลังจากนั้นก็มีรายการ Gen Possible ของพี่เอกกี้ทำเขาก็เรียกผมไป cast ด้วยจริงๆผมเข้าด้วยความไม่ตั้งใจเขาเรียกไป cast ผมก็ด้วยความที่ว่าไม่อยากไป cast ไม่ได้ทะนงตัวนะเว้ยไม่อยากเข้าไปไม่อยากทำงานตอนนั้นเรารู้สึกว่าพ่อแม่เราแม่งเลี้ยงเราได้ตอนที่มา cast ด้วยความที่เราเฉยๆอยู่แล้วเขาถามถึงความสามารถพิเศษทุกคนแม่งแบกกีตาร์แบกลูกบอลกันมาเฮียแม่งเอาความสามารถพิเศษมาโชว์กันกูแม่งมาตัวเปล่าเลยใส่เสื้อเชิ้ตกางเกงขายาวแล้วเหมือนเขาถามถึงความสามารถพิเศษเราก็บอกไม่มีครับเขาบอกอ้าวร้องเพลงได้ไหมเต้นได้ไหมเราบอกไม่ได้ครับอ้าวแล้วทำอะไรได้เนี่ยเล่นสเก็ตบอร์ดกับเตะบอลเป็นอย่างเดียวครับต่อไปอย่างเงี้ยเราคิดว่าถ้าได้คุณก็ยอมรับความเป็นตัวผมการเป็นตัวเองแม่งดีที่สุดถ้าคุณอยากได้อย่างเงี้ยคุณเอาไปได้คุณก็เอาไปดิ ใช่ใช่ปะก็ผ่านรอบนั้นไปเว้ยมันก็จะมีรอบสองรอบสามผ่านมาประมาณ สองสาม รอบจนถึงรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายแม่งมีอยู่ประมาณยี่สิบคนได้มั้งแล้วให้มานั่งทำกิจกรรมด้วยกันเว้ยวันนั้นนะผมนัดเพื่อนจะไปหัวหินคือช่วงนั้นติดเพื่อนมากก็นัดเพื่อนไปแล้วว่าเอ้ยเดี๋ยวสามทุ่มออกกันนะเว้ยเสร็จปุ๊บแม่งประมาณสี่ทุ่มแล้วยังไม่เสร็จเลยไปตั้งแต่บ่ายไม่ได้แล้วว่ะกูต้องกลับแล้วกูนัดเพื่อนไว้ผมก็เลยบอกคนที่พาผมไป cast อะเออไปบอกให้หน่อยผมอยากกลับบ้านแล้วผมจะไม่ cast แล้วผมไม่เอาแล้วจนถึง สามสี่ ทุ่มแล้วคุณก็ยังไม่เสร็จอะจำได้เหมือนเดินออกมาแล้วหรือไงเนี่ยแล้วพี่คนนั้นอะเขา เขาเดินมาบอกผมบอกว่าเฮ้ยอยู่เถอะโอกาสจะได้เข้าวงการอ่ะมันมันมาถึงแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยด้วยอะไรไม่รู้เราก็เลยรู้สึกว่าเอออยู่ก็ได้วะ
เดียว หลังจากวันนั้นก็คือกลายเป็นเราเข้าวงการไปเลย
ใช่
แสดงละครเรื่องแรกอะอยากรู้ว่าเราตั้งใจมากน้อยแค่ไหนอะ
อย่างที่บอกเข้าวงการตอนแรกอะเข้ามาด้วยรายการของพี่เอกกี้ซึ่งเป็นรายการเรียลลิตี้แปดคนหลังจากจบรายการเรียลลิตี้แล้วเนี่ยเด็กแปดคนเนี่ยมาเล่นซีรีส์ต่อซึ่งเราก็รู้สึกว่ามันยังไม่ได้เป็นงานสักเท่าไหร่เวลามีบทมาเราก็ไม่ได้อ่านบท
หยิ่งเนาะทำไมถึงไม่อ่านบท
เราแต่ก่อนเราแบบ
เก่งอยู่แล้ว
ก็ประมาณนึงอะเราเล่นเดี๋ยวหมั่นไส้ผมเนาะไม่คือจริงๆที่แต่ก่อนไม่อ่านอะเพราะว่าเราขี้เกียจเราติดเพื่อนเวลาเรามาทำงานเราก็ไม่ได้สนใจอะไรเงี้ยบางทีก็ไม่หลับไม่นอนมาทำงานอย่างเงี้ย
อืม
ออกกองแบบแบบ
เออเบอร์เบอร์อย่างนั้นอะแล้วบทก็ไม่อ่านเราคิดว่าค่อยมาอ่านหน้าเซตแล้วเวลามาก็จะมา
สลืมสลือไปเลย
late อยู่ตลอด
เอออยากรู้ตรงนั้นมีใครด่าไหมอ่ะ
ต้องมีคนเตือนบ้างแหละ
มันต้องมีคนเตือนอยู่แล้วล่ะ
มันก็มีมีเพื่อนเตือนมีอะไรตลอดอะไรเงี้ยแต่เราไม่ฟังอย่างตัวกูอะตัวกูเป็นแบบเนี้ยนี่คือตัวกู
อ้าวแล้ว เราไปสายไม่พอเราไม่อ่านบทด้วยอะ
เออ การอ่านไม่อ่านบทอะแล้วเอาตัวรอดตลอดไม่เคยมีปัญหา
แต่หน้าเซตผมอ่านไง ก็มีปัญหาบ้างคือหลังๆมันเริ่มมี feedback กลับมาหาเรานายเริ่มไม่โอเคแล้วนะการกระทำเราแม่งขนาดนี้คือจริงๆเราก็รู้ตัวระดับหนึ่งเว้ยว่าเราทำอะไรแต่ผมแม่งเป็นคนที่แบบรู้อะไรไม่เท่ารู้เงี้ยก็เราอยากทำอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายก็มานั่งแบบรู้งี้กูทำอย่างงี้ดีกว่าอะไรเงี้ย
อืมไม่ทำการบ้านใช่ไหม อืม
ซึ่งตรงนี้เราก็
ถูกผิดช่างแม่งอะไรเงี้ยประมาณนี้
เราก็ชอบละเราชอบชีวิตการอยู่ในวงการชอบการเป็นนักแสดงไปละ
จริงๆวันนี้ถามว่าชอบไหมก็ชอบมันกลายเป็นเหมือนเราสนุกกับมันมากขึ้นจากที่แต่ก่อนเราไม่ได้มองเป็นงานใช่ปะเราก็ไม่ได้สนใจแต่พอวันนึงเรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าสิ่งนี้มันสามารถมาเลี้ยงดูตัวเราเองได้ไม่ต้องขอเงินพ่อแม่แล้วมีในสิ่งที่เราอยากสร้างอยากมีได้เราก็ทำให้มันดีดีกว่าเปลี่ยนความ
กลัว อยาก ตอนนี้รู้สึกว่าแบบก็เป็นเด็กที่ดีขึ้นคือไม่ได้เป็นเด็กเกเรเหมือนแต่ก่อนอยากรู้ว่าเหมือนแบบจุดเปลี่ยนของเราอะที่อยู่ดีเรา turn กลายมาเป็นคนแบบเนี้ยมันมันคืออะไรอะ
คือพอเรามองตรงนี้เป็นอาชีพได้แล้วเนี่ยบวกกับว่าพอเราอยู่ในวงการเราเจอคนเยอะขึ้นอีกคือผมเป็นคนชอบคุยกับคนอยู่แล้วชอบเอาทัศนคติคนมาคิดกับตัวเองหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนเป็นกระจกสะท้อนให้เราเห็นสิ่งที่เราเป็นจริงๆมากกว่าว่าเราคือใครแล้วเราเป็นอะไรเรากำลังทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยชีวิตนี้ไม่มีใครช่วยมึงได้เลยนอกจากตัวมึงเองเราต้องหันมาเอาจริงเอาจังกับชีวิตบ้าง
นอกจากตัวมึงเอง แล้วพ่อแม่เซอร์ไพรส์ไหมอยู่ดีเราเปลี่ยนไปอย่างเงี้ย
โอ้โคตรคือผมเป็นเด็กที่โดนเปรียบเทียบตั้งแต่เด็กเว้ยเพราะเราเป็นเด็กที่ไม่เอาไหนเลย
ย้อนกลับไปนิดนึงการให้เราเหมือนแบบเป็นเด็กเกเรอ่ะมันมาจากที่ว่าพ่อแม่ชอบบังคับเราทุกอย่างในชีวิตแล้วปะ
ผมไม่ได้เกเรด้วยความประชดแต่ผมเกเรด้วยนิสัยตัวผมเอง
สำหรับตัวเรียกนะเรียกว่าการที่ว่าพ่อแม่เหมือนแบบว่า
ยิ่งห้ามอ่ะมันยิ่งแบบเรายิ่งรู้สึกว่าเราอยากทำเว้ย
เรียก ยิ่งห้ามอ่ะยิ่ง ใช่คือการให้เราตีกรอบให้กับลูกว่าลูกต้องเป็นแบบนี้ลูกต้องทำแบบนี้ตามใจที่เราต้องการอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมันก็ดีนะเว้ยไม่ใช่ว่าไม่ดีอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเป็นคนที่ไม่เคยโดนห้ามอะไรเลย คืออยากทำอะไรทำได้หมดเลย ก็เลยกลายเป็นว่าไม่เคยทำอะไรที่แบบ
ออกนอกออก
ก็เนี่ยอาจ
ออกนอกกรอบ
นอกกรอบอันนี้
อาจจะเป็นเพราะอาจจะเป็น
มาก
ก็เออมันได้
เพราะแบบนี้ไงเพราะเป็นสิ่งที่คุณไม่เคยโดนห้าม
ไม่เคย ใช่คำว่าอย่ามันเยอะเกินไปอ่ะมันเยอะในหัวเกินไปจนรู้สึกว่ากูอยากลองเออคือแบบ
เลิกพูดได้ไหมอ่ะถ้างั้นแบบสุดท้ายแล้วเราก็ต้องเรียนรู้ด้วยตัวเราเอง
ใช่ เด็กมันต้องเติบโตมันต้องเรียนรู้ด้วยตัวของมันเองพ่อแม่ไม่ได้อยู่ค้ำฟ้านะเว้ยคือเขาไม่สามารถมาบอกเราทุกอย่างคือเราก็ต้องเรียนรู้เองเรียกว่ามันทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดูของครอบครัวนั้นจริงๆ
อืม บางทีเราอาจจะเลี้ยงดูด้วยการปล่อยบ้าง
หรือไม่ก็ให้เขาออกความคิดเห็นบ้างรับฟังเขาบ้าง อันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากเลย
แล้วคิดยังไงกับการที่บังคับให้ลูกเป็นดารา
ถ้าพูดถึงอาชีพเนี้ยการทำงานอ่ะมันดีมันทำให้เราโตขึ้นมันได้เจอคน
อืม
เจอคน
เยอะมากเจอคนหลายแบบผมว่ามันมันก็ดีมีข้อดีแต่ว่าไม่ใช่ว่าบังคับในแบบที่เขาไม่ชอบและต้องให้เขาเป็นให้ได้
เรียนรู้
คือเขาว่าแล้วแต่ว่าเด็กคนนั้นเป็นยังไง ถ้าเด็กคนนั้นอาจจะมีความใฝ่ฝันว่าอยากจะทำอย่างอื่น
ใช่
อยากจะเป็นหมออะไรอย่างเงี้ย คือยังไงก็ตามคือการแบบสนับสนุนให้ลูกทำตามฝัน
อย่างที่แนะนำแต่ไม่ใช่บังคับเขา
ใช่
อยากให้ฝากข้อคิดหน่อยละกันกับเด็กๆชาวเน็ตที่ดูอยู่คนที่เคยเหมือนแบบเกเรอยู่หรือว่าเกเรแล้วอะไรอย่างเงี้ยฝากฝากฝากข้อคิดเขาหน่อย
อืม หรือจะฝากถึงพ่อแม่ก็ได้ว่าจะแก้ปัญหายังไงทำให้ลูกไม่เกเร
เออ
ไม่รู้จะฝากอะไรวะผมว่ามันเป็นการเติบโตของแต่ละคนที่จะทำให้คุณมีข้อคิดหรือแง่คิดในในตัวคุณหรือในใจคุณไปตลอดว่าคุณจะไม่ทำแบบนี้แล้วผมแนะนำได้แค่ว่าอย่าทำนะแบบเนี้ยเพราะผมเคยทำไปแล้วผมเลยพูดว่าอย่าทำจะทำอะไรแค่คิดหน้าคิดหลังให้มันเยอะขึ้นอยากทำไม่เป็นไรแต่คุณยอมรับในสิ่งที่คุณต้องเจอสิ่งที่คุณต้องเป็นนะอย่าโทษคนอื่นอย่าโทษใดๆเพราะนั่นคือคุณเลือกเองว่าคุณจะทำ
อืม นี่
ทำอะไรคิดดีๆเพราะว่าเรายังมีพ่อมีแม่เนาะคือทำอะไรคิดถึงท่านเยอะๆคือถึงแม้ว่าท่านบางทีก็เหมือนแบบชอบบังคับสั่งนู่นสั่งนี่แต่สุดท้ายแล้วเขาก็คือพ่อแม่เราเว้ย
เราต้องอย่าลืมว่าพ่อแม่คือคนที่หวังดีกับเรา บางทีเราลองมองในมุมนั้นน่ะ เราก็อาจจะเห็นแล้วก็อาจจะยอมอะไรไปเองก็ได้ แบบยอมยืดหยุ่นกันทั้งสองฝ่ายเลยนะ
ใช่
พ่อแม่ก็ต้องรู้ว่าลูกไม่เคยหวังร้ายต่อพ่อแม่อยู่แล้วเวลาลูกเลือกที่จะทำอะไร
ใช่
มันก็คือทั้งสองฝ่ายอะให้คิดถึงกันและกันเอาไว้ ก็
อืม
ก็น่าจะมีความคิดอะไรที่ดีขึ้นมาได้
ใช่ค่ะ